เซรั่มแล้วก็ยาสระผม
อันนี้เหมาะกับเส้นผมแบบไหนบ้างค
ได้ค่ะมา
คน
ะ
เบอรี่ขอบคุณนะ
ที่ ผมบางกรรมพันธุ์เดี๋ยวผมให้ดูคุณพ่อผมอันนี้
อุ้ยทำไมเอาพ่อ
ค่ะ
เล่นพ่อเลยนะเนี่ย
มาเลยเขาเล่นพ่อ
อันนี้คือพ่อแบบ หัวเป็นกรรมพันธุ์หัว
กรรมพันธุ์ จ้ะ
นี่วันแต่งงานของใครเหรอคะวันแต่งงานของใครยุ่ง
อ่ะให้กล้องดูหน่อยนะจ๊ะ
พี่ชายครับ
อยากรู้พี่ชายเนาะ
ก็คือใช่ครับก็คือแบบหัวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันขึ้นไปเถิกขึ้นไปเนาะ
ใช่ก็เลยต้องแบบ
เถิกเหรอ
ผมเลยต้องแบบ
น้องชายเหรอ
กันไว้ก่อนฉีดตรงนี้
ใช่
ฉีดวิธีใช้ก็คือแค่ฉีดฉีดอย่างนี้ครับลูกค้า
แต่จริงๆจะเล่า
รวยรวยตายแล้วทำไมเนี่ย
แต่ว่าต้องสระผมก่อน
ต้องสระก่อนคือต้องหมาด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 
ค่ะสั่งก่อน
แต่
เปียก
ใช่หมาดๆ
ขอแอบเล่าที่มาค่ะพี่ธัญญา
ค่ะ
ที่มา
ก็คือจริงๆพี่เป๊กรู้จักกับคุณสามอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คุณสามแบบคือแบบเป็นไข่ดาวแล้วก็เป็นง่ามตั้งแต่
เอาไอ้ชิบหายมึงเป็นกระดาวเหรอ
สวัสดีค่ะ
เป็นไข่ดาวแล้วเป็นง่ามตั้งแต่เด็กไปตั้งแต่แบบ
ค่ะ
งาม
โอ้ยวัยรุ่นเลยค่ะทีนี้เนี่ย
ใช่ ใช่
มันก็แบบนั่งคิดว่าแบบอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยทำให้แบบ
ช่วยผัว
จะเพราะว่าผัวดูดีเราก็ดูดีใช่ไหมคะพี่ธัญญา
เอาแม่มีผัว
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
พี่เป๊กมีปัญหาเรื่องผมไหมครับ
แม่มีผัวแล้ว
มีครับมี
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้มีปัญหาอยู่
อ๋อนี่เหมาะเลย
ค่ะก็คือพอเราใช้แล้วอ่ะเราก็ทำขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วเขาก็เป็นหนูทดลองที่ดีคือ
ฮะ
เออ
ตัวไข่ดาวอ่ะมันดีขึ้นมากมากๆก็คือแบบ
ค่ะ
คุณออฟ
ขึ้นมาเยอะเลยค่ะแต่ตรงง่ามเนี่ยต้องยอมรับว่ามันแบบเป็นพันธุกรรมคือมันก็
โอ้ ใช่พันธุกรรมจริงๆ
ตรงนี้ใช่ไหม
คือจริงๆ
บางทีมันเป็นทรงฝรั่งทรงอะไรอ่ะ
หมอดึงง่ามผิดไง
เดี๋ยวสระผมโชว์ด้วย
เออ
คือควรจะดึงให้มันตึงแบบนี้แต่
อะไรนะ
เดี๋ยวสระผมให้โชว์
ดึงขึ้นไปไง
สระผมโชว์
สระโชว์สระผม
เฮ้ยจริงเหรอคุณ
เฮ้ย
โชว์
ออฟ
เฮ้ยเฮ้ย
จะได้ให้
ใช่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 
จะได้
เอางั้นเลยเหรอ
ลูกค้า
เห็นใช่ไหม
น้อง
เห็นว่าฟองเป็นยัง
ได้
โอ้
ไง
เอางั้นเลยเหรอ
หรอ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 
เดี๋ยวเอาอย่างนี้บอกราคาก่อนดีกว่า
ดีไหม
เอาโอเคโอเค
ราคา
อ๋อราคา
ปกติราคาเท่าไหร่คะ
ปกติขายอยู่ที่
คุณออฟ
แชมพูอะค่ะจริงๆจะอยู่ที่ขวดละ990วันนี้มีโปรพิเศษสำหรับมาที่นี่เลยนะคะก็
ครับ
จ้ะ
คือจะเหลือ390 บาทค่ะ
ลดไป 600
ฮะ
รวมทั้งเซรั่มด้วยเซรั่มจริงๆ 1,290 เราใส่แต่สารแบบดีๆทั้งนั้นแล้วก็เป็นธรรมชาติเป็น
ลดไป 600
อัดแน่นเนาะแม่ม
ออร์แกนิก ใช่ค่ะแล้วก็คือจะเหลืออยู่ที่390 เท่ากัน
ก็คือชิ้นละ
ชิ้นละ 390
ชิ้นละ 300
390 กดที่ตะกร้าได้เลยจ้
ค่ะ
แต่ถ้าซื้อ2จะแถม1ก็คือซื้อเซรั่ม2จะแถมแชมพูอีก1 ครับ
า โอ้
โอ้ยทำไม
ใช่
โห
ใจดีคะคุณออฟมันดึกอะ
ใช่
ซื้อ
เนาะ
ใช่ครับ
สองแถมหนึ่ง
เพราะ
เซรั่มนี้เหรอ
ใช่ใช่
ซื้อสองแถมหนึ่ง
อันนี้โปรเดียวกับที่พี่ตู่พี่มาวินไปไลฟ์
โอ้แพ็กเกจเขายังไงต้องยังไง
ใช่มี
ที่เจมี่เลย
เธอทำเธอหัว
อ่
อ๋อได้เลยมาขอบคุณ
ฉันสิ
า
มากเลยคุณอ้น
ค่ะ
เธอแต่สามีเราเป็นไข่ดาวตรงนี้มันจะมีความหวังไหมอะ
ได้เราไปลองกับพี่เอได้เลย
ตรงนี้เลยลาม
ต้องลองดู
พี่เอ
อ้นแต่เมื่อกี้อ้นร้องบอกว่าพี่เอบอกว่าล้างไม่ออกอันนี้ล้างออกนะ
อีแมม
ล้างให้ออก
แมมอาล้างพูดสิมันต้องล้างไหม
นี่รุ่นเดียวกันเหรอ
ฮะรุ่นเดียวกันแต่นี่รุ่นน้องพี่ยา
รุ่นเดียวกันค่ะ พี่เป๊กจะแปลว่าอะไรคะพี่เป๊กจะแปลว่าอะไรคะ
ไม่คือรุ่นเราแล้วก็รุ่นปุกกี้ป่ะน้องพี่เป๊กใช่ป่ะ
ใช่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 
แล้วก็พี่ย่าเป็นรุ่นพี่
รุ่น 65
อืม
66 แล้วก็ปุกกี้ 67
66 แล้วก็กิ๊บกี้ 67 ใช่ใช่ใช่
เป็นเชียร์ลีดเดอร์
เปลี่ยนเอาเธอชีซีเนี่ยหิวแล้วเนี่ย
เนี่ย โอเค
ปุ๊บ
นี่
เอาอีกแม่เอาคุณแมมแล้วเราต้องจะ
ได้เลยครับลูกค้า
คุณแมม
ฮะ มี
เหลือ 255 บาท
แล้วขยี้เลยไหมคะ อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่นวดนวดนวด
เฮ้ยกลิ่นดีอะกลิ่น
เฮ้ย
ใช่
นี่กลิ่น luxury
เหลือ อะไรนะ
ใช่เหลือ
โอ้ย
เฮ้ยกลิ่นดีอะ
255 ครับ มีคูปอง
25
255
TikTok มีคูปอง TikTok โอ้น้องยังบอกได้ 360
ไม่อันนี้คือแชมพูเหรอ25
เป็นแชมพูค่ะ
แชมพูแล้วก็เซรั่มด้วยครับ
เซรั่มค่ะคือจริงๆ
สอง
พี่
จะบอกว่ากลิ่นมันดี
อันเหรอ
ลองหน่อย
มากค่ะ
ใช่ครับ
นี่ฉีดให้พ่อแล้ว
ตัวนี้ก็ 255ตัว
สองอันหรือ 25
กราบ
นี้ก็ 255
อื ม
เฮ้ยกลิ่นเหมือนโรงแรม6ดาวอะ
ใช่
คือ
กลิ่นหอมมากเหมือนสปา6 ดาวอะ
กลิ่นเป็นแบบ lemon extract ค่ะแล้วก็เป็นแบบออร์แกนิก
แม่เปิดสิ
ค่ะ
ไม่มีพาราเบน
พี่ดิน
อุ้ย
ไม่มีสารใดๆที่จะเป็น
ค่ะ
ฉีดตรงแบบ
อันตรายกับผมแบบ
ปลอดภัยนะคะ
พวกตรงนี้ได้เลยเออช่วงไหนที่แบบ
ใช่ค่ะเหมือนแบบเรากิน minoxidil อย่างเงี้ยมันไม่ดีกับร่างกาย
ทาคิ้วทาคิ้ว
เอาไอ้นี่สาบหัวเลยมึง
สระหัวเลย
สายให้ดูไหมพี่
คุณเขาเป็นลูกค้า
ใส่ดู
เป๊ก
อย่าเรียกเขามึงค่ะคุณอา
สายให้ดู
คุณลูกค้าค่ะ
คุณอา
คุณลูกค้า
ใช้ถูกไหมเนี่ยใช้
อันนี้
เขาบอกว่า
ฉีดทั่วหัวเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะต้องขวดนั้น
ใช้
เอาคนไหน
ค่ะ ขวดนั้นค่ะ
ฉีดแล้วก็แบบว่า
แล้วก็อยากให้ดูนะคะคือแบบมัน
ต้องค่อยไปสระค่อยไปสระ
แล้ว work ไหม work
ใสแล้วมันก็แบบ
ทิ้งไว้เลย
ป่ะ work
โอ้ใส่ใส่เลยอ่ะ
ใช้เหมือนกันแล้วมันก็
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ค่อยๆขึ้นนะคะ
เหรอ
แต่เขาผู้ชายจะเห็นชัดกว่า
เธอแม่เขาคือตาวิเศษนะเธอเข้าใจไหมคุณดินน่ะ
เหมือนผลลัพธ์ผู้ชาย
อืม
สระ
ฉัน
โอ้
มีลูกค้าถามว่าใช้
ไอหมิ่นชดช้อยสองพัน
เอาช่วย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 
นานไหมคะกว่าผมจะขึ้น
ไม่ลืมเห็นปะ
ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะมันขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ว่าภายใน1 เดือนนะคะก็เห็นผลแล้ว
ไปหนึ่ง
เฮ้ย
ค่ะ
เดือนน่าจะเห็น
มันดีนะตรงพี่ย่าเวลาเราตรงนี้ผู้หญิง
ผลชัดครับ
ใช่
อะมัน
ใช่
ผู้หญิงเรา
เริ่มมา
แต่ใช้คู่
ตรงนี้
ใช่ค่ะ
กันนะครับใช้คู่กัน
มันจะเสียเซลล์ว่ะ
เป็นเห็นป่ะ
ระหว่างแชมพูกับเซรั่ม
แคนไปแล้วนะ
เนี่ย
อ๋อใช่อันเนี้ย
เออ
ไม่
เร็ว
รับรองเห็นผล
เรารัดผมทุก
อืม
ใช่อันนี้เห็นผลจริงๆค่ะเพราะว่า
วันเรารัดผมทุกวัน
แบบนอกจากจะให้เป็นคุณสาเป็นหนุนทดลองใช่ไหมคะก็ให้
เนี่ย
ๆหนูทศ
เครือญาติตัวเองเนี่ยค่ะเขาก็จะแบบเฮ้ยภูมิใจแล้วแบบมีการซื้อซ้ำมากกว่า 90%ค่ะใช่อืม
ภูมิใจในตัวแมม
คุณแหม่มให้ผมล้างให้
แมมสีเขียวงาดินสีฟ้า
ผมล้าง
ล้าง
ผมล้างได้ไหมอ่ะ
ธัญญาสีแดง
ล้างเลยล้างเลยค่อยๆล้าง
ได้
เฮ้ยคุณกลิ่นคือแบบ
โอเค
ผู้ดี
เหมือนอยู่ในสปาโรงแรม6 ดาวพูดจริง 5ดาวไม่พอ 6ดาว
ดีมากเวอร์ตัวเธอ
มันเห็นไหม
คุณออฟคุณโอย are you okay คุณออฟจะทำอะไรต้องบอกนะ
พอไม่ได้แล้ว
พี่เป๊ก
นี่ง่ายกว่าเยอะ เออทีเดียว
พอยัง
ตาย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 
สินจุ่มสินจุ่ม
เออ
จริงจุ๊บ
แล้วราคาวันนี้ดี
สินจุ่ม
ตัวเธอเอาเช็ดก่อน
มากทุกคนราคาดีมากค่ะจัดเลยนะคะ
ใช่ทุกคนเข้าใจยัง
วันนี้นะคะ
มอมแมม
มีคนถามว่าขวดใหญ่คือแชมพูใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
แชมพูนะคะ ใส่กิ๊กเลยนะคะ ตัวนี้มีสารสกัดอะไรบ้างนะคะ
เฮ้ยกลิ่นดีนะ
ก็คือจริงๆ
กลิ่นดีมากพี่เป๊ก
ถ้ามีคาบิซิลที่
กลิ่นเหมือนอยู่ Four Seasons เลย
มัน
โอ้ใช่อย่างนั้น
เอ อกลิ่นไฮโซ
โอ้ย ใช่ค่ะไฮโซมาไฮโซมา
ก็ที่คนนี้ก็ไฮโซอยู่นี่ไง ถามว่าขายทำไมเนี่ยอยู่บ้านก็ได้มั้งน้อง
ไม่ชีวิตมันยังเดินทางไปไม่ถึง105ไงพ่อมันก็ต้องหาอะไรทำ
เออพี่ด้วยแหละ
ใช่ปะล่ะ
ใช่ค่ะกำลังจะบอกว่าพี่เป๊กก็พี่ก็ไม่หยุด
ไม่หยุด
หมายถึงก็ไม่หยุดทำอะค่ะ
ปะโท
ชีวิต
อะไร
ชีวิต
ชีวิต
ไม่อ่านอันนั้นอ่านคอมเมนต์อ่านอันเดียวกันอีก
เอ้า ไม่ได้อ่าน
ชีวิต
ยังไงเอ้ยแล้วไปถามอะไรต่อเดี๋ยวเมื่อกี้
แล้วก็สระเสร็จแล้วก็ใช้ตัวเซรั่ม
เซรั่มฉีดได้เลย
มันต้องตอนหมาดๆเนอะคุณ
ใช่
ใช่
อ๋อ
ครับ
หมัดหมาดดี
เอาตายดิฉันผมแห้งแต่ดิฉันก็ฉีดไป
ใช่
เช้า
แล้ว
ใช่ใช่ไม่เป็นไรฉีด
เย็นได้ไหมเช้าเย็นได้ไหม
ใช่ครับเช้าเย็น
ได้เลยได้
ได้เนาะ
ได้เลยครับ
เลยค่ะ
เฮ้ยหอม
ไม่ต้องสระผม
เช้าเย็นยิ่งดีครับ
จะหอมอ่ะประเด็น
ก็ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ค่ะพี่
โอ้กลิ่นหอมมาก
หอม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 
โฟร์ซีซั่นจริงๆบง
ดีค่ะ ไม่บ้งจริงๆค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เป็นพวกดูแลเรื่องสุขภาพผมอ่ะที่เป็นแบบปลูกผมอ่ะมันจะกลิ่นมันจะแบบ
อืม
ยาอะค่ะแต่เนี้ยกลิ่นดี
ใช่ตัวนี้คือหอมหอมหอมเอ้ยคุณแคนดี้
ใช่เออเออเดี๋ยวเราส่งไปให้ที่บ้าน
เฮ้ยเห็นดิ
เรามีความสุขมากเลยคุณแคน
แคนดี้
มันหอมมาก
โอ้
หอมหอม
ไม่เดี๋ยวส่งไปให้ที่บ้านขั้นเลยนะคะ
ตรงนี้มันแบบว่ามันแหว่งแหว่งไง
แชมพูก็กลิ่นนี้ป่ะ
เฮ้ย
อ่าใช่
ใช่
ผู้หญิง
ครับ
กลิ่นนี้
นี่นะ
ใครที่แบบมีแหว่ง
มันเป็นแบบเลมอน
มันแหว่งแหว่งไง
แหว่งหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
from Italy
อะไรพี่จะพูดว่าอะไรผู้หญิงทำไม
ด้วย
บอกถ้าผู้หญิงสระอันนี้สมมตินะ
ยังไงคะ
แล้วแบบ เดินผ่านต้องได้กลิ่นอ่ะ
สะบัดผม
ใช่ใช่
สะบัดผมทีต้องได้กลิ่นอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตามไหมตามไหมตามไหม
ตาม follow ไหม
ตามไหม สมมติสะบัดผมปุ๊บผ่านมา
ของผู้หญิงนี่จะช่วยเรื่องผมร่วงครับผมร่วงอะไร
ค่ะ
แล้วก็แสกค่ะแสกที่มันใหญ่ใช่ไหมคะมันจะเล็ก
อย่างเงี้ยที่ แตกตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลิ่นแบบนี้
ลง
นี่ไงนี่ไง
ตามไหมเจอผู้หญิงกลิ่นแบบนี้ตามใช่
ตาม
ใช่ใช่ค่ะ
ไหม แล้วหันมาฟันหลอเลย ตามไหม
ได้ก็ดมเหงือกจะทานได้ไงเมื่อกี้ยาสีฟันสโลชาไง
ได้แล้วไปเต่าไปไหนนะ
ให้ดูเนื้อนะให้ดูเนื้อระหว่างนี้นะ
ให้ดูเนี่ย
เต่ายังอยู
ใช่ใช่โหพี่แคนดี้น่ารักมาก
่
ค่ะกลิ่น
เลยอ่ะ
พี่แคนน่ารัก
หอมมากทุกคนตะกร้าไม่มีลองออกแล้วเข้าใหม่นะจ๊ะมีตะกร้าอยู่นะคะ
เอ้ย รับประกันเลยนะเนี่ยกลิ่นเนี่ย กลิ่นดีมาก
ใช่กลิ่นดีมากค่ะ
เออ
ถ้าคุณเป๊กชมไม่ขาดปาก
ใช่
อยู่ข้างใน
นี่แปลว่าใช่แล้วกลิ่นดีมากจริงๆ
อ๋อ
นี่เลยนะคะ
เซรั่มกับแชมพูกลิ่นเดียวกันค่ะอุ้ยกลิ่นหอมมากอ่ะ
อันนี้เป็น
ใช่ค่ะ
โอ้กลิ่นหอม
เออ
90%ซื้อซ้ำ
กลิ่นผู้ดีมาก
น้ำมันพายหรือเปล่าลูกเมื่อกี้เข้ามาเต็มๆเลย
นะคะ
กลิ่นเซรั่มกับกลิ่นแชมพูกลิ่นเดียวกันค่ะคุณดาริง
เซรั่มตอนนี้โปรก็เป็น390 ค่ะที่ค่ะ
กลิ่นเดียวกันเลยหอมมากคุณดาริง
390นะจ๊ะ390
อ๋อมีคูปอง
390
ดับกลิ่นแก่ได้ไหม
อยู่
ก็คือมันอาจจะได้นั่นแหละ
ได้แล้วก็ให้พี่เอลองใช้ไหม
อยู่นะครับลูกค้า
กลิ่นแก่ลุงเอใช้ได้เลย <laughs> หนังหัวแก่น่ารักอ่ะ
มีบางคนบอกว่าได้360
โอ้ยดีมากดีมากเลย
ราคาดีมากคุณรวบไปแล้วคุณเย็นศีรษะมากเลยอ่ะ
เลิศ ได้
ใช่ใช่ใช่
โอ้
331
เย็น
ใช่
มันจะดอกเย็นแต่ไม่เย็นเกินนะ
เวทลุก
331คนแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะ
เวทลุก ได้ค่ะ
ใช้ได้เลยค่ะ
ได้ครับ
เพราะไม่ได้มีสารสกัดอะไรที่ทำให้ส่วนใหญ่ทั้งหมดมาจากธรรมชาติอะ
อ๋อถ้าแบบสระผมอยู่แชมพูไหลลงประมาณคางเคิงเลยก็ไม่เป็นไรไม่ยิบยิบ
ธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆ
ใช่ใช่
ไม่แสบ
นี่ฉันแพ้รอเลยจ้ะ
เออ
เออ
แพ้แล้วเออใช่
เลิศ กดที่ตะกร้าเลยนะจ๊ะวันนี้นะคะมีเป็นตัวแชมพูนะคะแล้ว
กดที่ตะกร้าเลย
ก็อันนี้เหรอคะ
ก็ตัวเซรั่มแล้วก็มีเป็นโปร
ใช่
เซรั่มเนาะเซรั่มสองอันใช่ไหม
ที่ ซื้อ 2แถม 1 เนาะ
ใช่ใช่ซื้อสอง
ใช่ค่ะโปรขายดี
น่าต้องเว้นหน่อย
ซื้ออะไรนะคะ
น่า
ซื้อ เป็นเซรั่มสองแล้วก็แถมแชมพูหนึ่ง
ต้องเว้นนิดหนึ่งอ่ะ
โอ้เซรั่ม 2 กับ
ค่ะอันนี้ราคาดีสุดแล้วค่ะ
เก็บอันนี้เว้นนิดหนึ่ง
ใช่
จาก 3,105 3,570อะค่ะเราเหลือ
นะ
จ้ะ
990ซื้อเลย
990 3 ชิ้น
ปกติอันเดียวก็ 990
ก็ 900แล้วคุณมาเบอรี่บอกว่าหอมขนาดนี้ทำครีมทามือเอาอันนี้ให้หมดก่อนค่ะเอาอันนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวครีมทามือโปรเจกต์หน้าปีหน้าเนาะเอาอันนี้ให้หมดเขาสั่งมาหลายหลาย
ใช่
กดแล้วจ้า
เยอะค่ะ
นี่เลยนะคะ3ชิ้น990นะจ๊ะจาก 3570
รับรองไม่ผิดหวัง
ใช
เอ้ย
ค่ะ
่คุณมาแมมกดแล้วลดมากกับคุณมาแมม
ไม่รู้ว่าคุณภาพเป็นไงนะแต่กลิ่น
กลิ่นดีมาก
very good
สุดๆเนาะ
เออ
กลิ่นดีกลิ่นหอมกลิ่น
จริง
อืม
สะอาดสะอ้านกลิ่นเกือบผู้ดี
ใช่
ใช่
ผู้ดีเขาถามว่ามีครีมนวดไหมคะ
โอ้ยคุณ
เพราะจริงๆครีมนวดอะไม่
อันเนี้ย
อ่านชื่อไม่ออกจากคุณ
แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันจะเกิดการอุดตันกับรูขุมขนเรา
ค่ะ อืม อ
ค่ะก็คือ
จริง
ืม
จริงๆใช่ก็อยู่แล้วค่ะ
ใช้แค่แชมพูตัวนี้ก็จบแล้วแล้วก็ฉีดเซรั่ม
หนึ่งขวดเนี้ยประมาณใช้ได้กี่เดือนคะ
ค่ะ
พูดคุย
ค่ะ
ประมาณ 1-2 เดือน
เออ
หนึ่งโอ้ยจริง
ครับพี่
ใช่ค่ะ
ป่ะ
ใช่ใช่ครับแต่ถ้าฉีดเช้า
ค่ะ
เซรั่มมัน
ยาว
เย็นก็
น้อยใช้
เลยเนาะ
น่าจะได้
น้อย
เขาถามว่าอายุเท่าไหร่ใช้ได้คะ
จริงๆใช้ได้ตั้งแต่3 ขวบเป็นต้นไปเลยค่ะก็คือแชมพูมันไม่ได้มีอะไรกับแพ้ไม่มีอะไร
อืม
อืม
ให้แพ้เราสามารถใช้ได้เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ว่างใช่ไหมน้องพิมพ์อย่างเงี้ย
มาเชียงใหม่กับใครครับป๋า
ควย
โอ้
โอ้ยพ่อ
ยพี่ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ อ่ะแล้วไปกับ
คุณแจงคุณ
ลืมไปอยู่กับไฮ
ใครเหรอ
แจง
โซ
แล้วไปกับใคร
พูดจาไม่ดีไม่ได้
ไปกับใครถึงโกรธทำไมไม่บอกว่าไปกับพี่ปูไปกับอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วไง อินดูแลพ่อ
เซรั่มฉีดแล้วผมเหนียวไหม
สนิท
ไม่เหนียวเลยค่ะไม่เหนียวเลยอันนี้การันตีค่ะ
เหนียวมากไม่เหนียวเดี๋ยวฉีดให้ดูอีกที
เออ
ไหนดูซิจับซิอ้นจับซิเหนียว
มา
ไหนไหนอะไรอ่ะ
ไหม ไหนเขาถามว่าฉีดเซรั่มแล้วเหนียวไหม
เหนียวไหมครับ
ไม่เหนียวเลยค่ะเนี่ยอ้นอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวอ้นไปเที่ยวต่อเลยซอยคาวบอย
ซอยคาวบอย
ไม่ถ้าไม่
แก่ชิบหาย
ว่ะ
เดี๋ยวนะ
ซอยคาวบอยวะ
แก่ชิบโป้งเลย
เดี๋ยวนะถ้าใช้จับหนุ่มๆอ้นไม่ถนัด
360 ได้
ไม่ได้
ต้องให้
กี่ขวด
ให้ต้องให้
ป้าแคนดี้ใช่ไหม
ต้องป้าแคนดี้จับหนุ่มๆ
ป้าแคนดี้จับหนุ่มๆป้าแคนดี้เออ
ได้ไหมได้ไหม
ไหนดูสิลูก
ป้าแคนดี้
โอ๊ย AI จับแล้วลูก
คือมันก็หอมไม่ดมดมผมไง
โอเคไหมกลิ่นเป็น
อ๋อ
เขาถามว่าเหนียวไหม
ยังไง
ได้
ขวัญเจ้าเอ๋ย
ดีแต่ว่าไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียว
ไม่เหนียว
มี
จริง
โอ้
คนบอกว่าแค่ผมร่วงเหรอครับ
ใช่
ใช่ค่ะก็คือ
ใช่ค่ะ
ผมร่วงผมบาง
รากผมไม่แข็งแรงนะหลุดร่วง
ใช่ ถูกต้องใช่ค่ะ
แล้วก็จริงๆ ถ้าเป็นคนผมปกติอะค่ะก็ควรจะใช้เพราะว่ามันจะได้ช่วยป้องกันไม่ให้
ป้องกัน
อ่า
ผมร่วง แต่
ใช่
รากผมได้แข็งแรงเนาะ
ขนาดคุณ ใช่ค่ะคุณสาแบบไข่ดาวขนาดนั้นก็กลับมาได้
ไหนสามีแหม่มขอดูหน่อย
มึง
แต่แว่น
อ๋อนั่นคือสามีแหม่ม
เนี่ยทำเสียชื่อหมด ไอ้ชิบหาย
ชอบไหมครับ
ชำระเงินเรียบร้อยคุณอังเลิศ
อุ้ยมีได้319 บาท
เฮ้ย814คืออะไรเป็นเซตเป็นเซตเลยใช่ไหม
814 ใช่
เป็น
จาก
เซ็
814 โอ้โ
990
ตใช่ไหม
ห
990จาก 990
เท่าไหร่นะ
990
เหลือ 814 ลูกค้าได้ 814เลย
แล้ว814โอ้โหแรงมาก 3 ขวดด้วย
นี่ 800
3 ขวดใช่
810
3 ขวดเหรอ
รวบ
841 3
ใช่
ใช่ใช่
ขวดไง
จาก 990
ครับนี่
อืม
มา
ฮะ
คุณ
90 บาทแล้ว
90 บาทแล้วค่ะ
90 บ้านคุณมันจะทำให้ห้องน้ำของคุณน่ะเป็นแบบอัปเกรดห้องน้ำด้วยเพราะกลิ่นดีมากจริงๆนี่พูดจริงๆ
พี่ว่าไปทำเทียนเทียนเธออะไรด้วยได้ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่บอกว่าเดี๋ยว
ไปเทียนแล้วนี่ไงเทียน
เทียนกับครีมทามือเนาะ
เนี่ยแล้วดูเนื้อดิ
ใช่
เออ
คือแบบว่าบอกได้เลย
ใช่
ค่ะ
ว่าแบบ
โลชั่น
ยังไงคุณแคน
ใช่
มันคือดี มากค่ะมัน
hand cream อ่ะ
เทคแล้วเทคแล้วแม่ชอบมาก
ธรรมชาติมาก
จะเป็นใสๆครับไม่
นางเทคแล้ว
เขา
ได้ใส่สีไม่ได้ใส่
กลิ่นดีมากกลิ่น
ถามว่ากี่ขวดไข่
ใช่
ดีจริง
ดาวถึงหาย
กี่
ๆมึงบอกดิ
กี่ขวดคะ
กี่ขวด
2 ขวดละเอา2 เดือน
2 เดือน2 เดือน
มาสองขวดครับ
ต่อเนื่อง
2 เดือนต่อเนื่อง
2 เดือน
ใช่
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไข่ดาวหายจริงๆ
เฮ้ย
โอ้ยไข่ดาวหาย
ค่ะ
เหรอ
เฮ้ย
อ่ะพี่เป๊กต้องใช้แล้วล่ะเพราะกำลังจะไข่ดาว
ลุงเอด้วยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวส่งไปให้ที่บ้านเดี๋ยวส่งไปให้
ลุงเอไข่ดาวแล้วใช่ไหม
ไม่พี่
เดี๋ยวเธอส่งมาที่อยู่ให้ฉัน
คิดมาก เรื่องเยอะ
อ๋อ
อ๋อพ่อว่า
ก็หาเรื่องให้ตัวเองเรื่องเยอะเอง
ใช้ก่อนนอนใช่ไหมน้อง
พ่อ บุคลากรพ่อ
ใช้
ใช่
หัวเราะ
เวลาสระผมเสร็จแล้ว
กดเลยกดเลยตอนนี้ค่ะกดเลย
ก็คือหลัง
หมาดๆได้ค่ะ
ค่ะ
สระผมได้เลยครับพี่เป๊กหลังสระผม
หลังจากเนาะ
โอเค
ใช่
กลัวพ่อไหมวันนี้มากลัวพี่เป๊กไปกันไหมคะ
ไม่มีกลัวโอ้โหมากับโอ้โหน้องสาวของรุ่นพี่พี่ขนาดนี้
สาวๆยังไง อ๋อรุ่นพี่พี่เลยเกิดเจอกัน
พี่เธอกันนะ
อ๋อสนิท
สนิทกันนี่
อะไรนะ
ไม่พี่ชายเขาสนิทกัน
พี่ชายดินค่ะ
พี่ชายดี
เป็นเพื่อนพี่เป๊ก
ไม่ใช่เพื่อนดิพี่
ค่ะ
อ๋อเป็นพี่
รุ่นพี่
แต่ไม่รู้เจอกันที่ไหนเนาะ
เคารพเคารพ เจอกันซอยนานาซอยนานา
แสดงว่าต้องแบบว่ามีเรื่องราวกันมาก่อนแน่
อ้นแต่ละดีว่ะ
อุ้ยพี่เธอกับพี่รู้จัก
เลย
เจอโทรศัพท์
กันมาเป็น 10 ปีแล้ว
ยาวนานใช่ไหม
หลายสิบปีแล้ว
30 วิสุดท้ายทุกคนรีบกดตะกร้าแล้ว confirm
รีบกดแล้วค่ะรีบก
จ่ายเงินด้วยนะจ๊ะ
ด
เอาไปกรอก
จ่ายเงินด้วยนะจ๊ะวันนี้ราคา
จริงๆ ถ้า
อย่าเอาให้พี่
ดี
เทียบราคากับ
ใช้ขวดนี้
ได้เดี๋ยวอ้นส่งมาให้ไง
ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย
จริงถ้าอยากรู้ว่าพวกเราบอกว่ามันหอมผู้ดีแค่
ราคาดีมาก
จะให้พูดยังไงดีมันหอมมากอ่ะ
ไหนอะต้องเอาไปนะมันอธิบายไม่ถูกจริงๆอะมัน
ให้ผู้ดีทำเลยเป็นกลิ่น
ผู้ดีมาก
เออ
ผู้ดีไง
ผู้ที่ทำเลย
มันดีมากอะ
ผู้ดีทำกลิ่นเนี่ยผู้ดี
ต้นทุนก็น่าจะสูงนะคะผู้ดีดูต้นดูแล้ว
ใช่อยู่แล
คุณออฟดูอะไรอะคะดูตะกร้าหรอ
ดูตะกร้าตอนนี้ ผมได้คูปอง
ยาสระผม
ไหนคะ
โอ้ยคุณออมได้คูปอง
GML
ไหนได้คูปองใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเหลือแค่นี้เอง
250 ml ค่ะ
250 ml นะจ๊ะ
เซรั่ม35 ml
เซรั่ม 35 ml ค่ะ
เซรั่ม 35 ml
โอ้โห
ใช่
ฉีดโอ้โหหอ
ราคาดีมาก
แล้วก็ตัวแชมพูอะ
มมากอ่ะ
เลยนะตอนนี้มีคูปองนะ
ค่ะเราก็มีตัวล็อกให้ด้วยตอนเท
คูปองเพิ่งมา
เหมือนฮิลตันอ่ะ
บางคนแบบทำไมเทไม่ออกวะมันมีตัวล็อกไว้
เหมือนของฮิลตัน
มีตัวล็อก
ให้อยู่
กลิ่นคล้ายๆของฮิลตัน
พี่สวยไหมคุณเปิ้ลพี่สวยไหม
ค่ะ
แฟนอายุ45ผมร่วงมาก
หรอโอ้ช่วย
ค่ะ
ใช้ได้
แฟน
อุ้ย
เลยเนาะ
หน่อย
มีคนได้255นะคะ
แรง
โดนัทซื้อแล้วโดนัท
มาก
ค่ะ
จริงเปล่าโดนัท
แฟนอายุ 45แต่สามีเรา 50 กว่าค่ะ
255ใครกดให้หน่อยดิ
โอ้ยสามีเธอ 50
โอ้ ยโอ้ย
สามีเรา62ยังไม่เคยคุยกับใครเลยอะ อย่าว่าแต่ผมร่วง
120บาทแล้วจ้า
ใช้ได้ใช้ได้45ใช้เลยซื้อเลยกดเลย
กดเลยจ้า
45ดีด้วยเร็วด้วย
ดีครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะกดที่ตะกร้าเลยนะ วันนี้ราคาดีมากนะค
ค่
จริง
ะ ใครที่ผมร่วงผมบางหัวไข่ดาว
ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
หรือใครที่ไม่อยากหัวไข่ดาวเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่อุ๊ย
โอ้ยเดี๋ยวคอหัก
อุ้ยพ่อทำไมพลิกแรง
ฉีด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 ให้พี่
อุ้ย
พ่อพลิกแรง
ฟังได้
ฉีดให้หน่อยค่ะฉีดให้หน่อย
ฉีดให้หน่อย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวอด
ไม่แต่เรามีปัญหาจริงๆนะผู้หญิง
คุณหนุ่งหนิงซื้อแล้วคุณหนุ่งหนิงเลิศ
ไหนไม่ได้
อ่ะ
ค่ะ
เนี่ยเอา
ฉีดไว้นั่นน่ะ
อุ้ยทุกคนซูมหน่อยเร็วตาย
อ๋อเดี๋ยวค่ะ
โอเค
แล้วทุกคนซูมหน่อย
ออกแล้วเหรอ
ใครซื้อแล้วมาบอกหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ออกแล้วออกแล้ว
จะประกาศชื่อ
เดี๋ยวนะ
โอเค
มันแต่มันจริงนะมันปัญหาของ
นี่เลยค่ะ ใช่ผู้หญิงเอาไหม
ย่ายังไม่ออกไอ้ชิบหาย
เอาเมื่อกี้ได้ยินเสียงฟืด
พ่อประคองหน่อยสิโอ้โหเสยที่หัวแทบหลุด
โอ้ เอออ่ะ
โอเคไหมหอม
เออดี
นี่เลยจัดเลยนะทุก
คิวได้ไหมคิวได้ไหม
คิวได้
คน
เย็นหัวมากเลยอ่ะ
ได้ 841 บาทค่ะ ซื้อเพราะพี่อ้นเลย
ว้ายน้องเดี๋ยวพี่โอนคืนให้ตายแล้วเปลี่ยนเกรงใจไงคุณโดนัทอ๋อซื้อพอพี่โอนโอเค
น้องโดนัท น้อง โดนัท ใช่ ค่ะโอเคค่ะจัด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเพื่อน
เลยนะวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
thank you น้อง
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากคุณอ้น
ขอบคุณครับ
ดีจริงๆนะ
ขอบคุณ
ขอโทษที่วันนี้ให้รอนานนิด
ชอบอ่ะ